สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของ อุณหภูมิที่แกว่งไว เพราะคิดว่ามันดูแลง่าย เพราะว่าตู้มันน้อยใช่ไหม มันดู minimal แล้วก็แบบน่าจะดูแลไม่ยาก แค่แบบการเปลี่ยนน้ำนู่นนี่นั่นก็คงจะดีแล้ว 1ก็คือพยายามรอก่อน ที่จะลงของ รอว่าเช็กค่าน้ำอะไรให้มันผ่านแล้ว แล้วค่อยเริ่มลง สมมุติถ้าอยากเลี้ยงปลาการ์ตูนก็ลงปลาการ์ตูน นะครับถ้าอยากเลี้ยงโกบี้ก็ลงโกบี้เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนที่เข้ามาครับแล้วก็สามารถเลี้ยงได้ มีลูกค้าหลายคนที่เข้ามาแล้วเลี้ยงไม่ได้ ทำไมเราไม่เอาปลาที่เราจะต้องเลี้ยง ไปเลี้ยงเลย เราจะไปเลี้ยงปลาเทสน้ำทำไม และปลาที่เทสน้ำมักจะดุเสมอ ไม่อยากให้คิดนะสำหรับมือใหม่ทุกคนก็คือปลาลองน้ำไม่มีจริง
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Easy Pet Shop นะครับที่เราจะมาพูดคุยเรื่องปลาทะเลแบบเบาๆนะครับแต่ได้สาระหนักๆเลยนะฮะเหมือนเดิมนะครับผมสีครามครับวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆคุยเมาท์มอยริมตู้ปลาทะเลคือช่วงนี้เนี่ยมันมีคำถามเยอะมากนะครับว่าพี่ครับตู้เล็กเนี่ยเลี้ยงแล้วจะรอดจริงหรือเปล่านะครับ หลายคนอยากเริ่มแบบน่ารักๆนะครับที่โต๊ะทำงานหรือว่าจะเป็นการตั้งตู้ข้างเตียงแต่มันจะรอดไหมเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกัน เอาเลยครับวันนี้ผมอยู่กับคุณอีซี่นะครับก็จะมาคุยกันแบบสบายๆไม่ต้องเคร่งไม่ต้องเครียดนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผมสวัสดีคุณอีซี่ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมีหัวข้อนะครับคือหัวข้อหลักๆของเราตั้งตู้เล็ก จะเลี้ยงรอดไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ตู้เล็กกันหน่อยดีกว่าว่าการตั้งตู้เล็กเนี่ยที่หลายๆคนถามเข้ามา ตู้เล็กตรงนี้นะครับคุณอีซี่คิดว่าขนาดเท่าไรมันถึงเรียกว่าเล็กอะ
สำหรับผมเนี่ย ต่ำกว่า18เล็กแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นขนาดเล็กแล้วนะครับ
ถูกต้องใช่ก็คือ Nado Pico Macro เล็กมาก
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ตรงนี้ผมมาพูดถึงนิดหนึ่งดีกว่าว่าทำไมหลายคนถึงคิดว่า อยากตั้งตู้เล็กนะครับ
เพราะคิดว่ามันดูแลง่าย เพราะว่าตู้มันน้อยใช่ไหมมันดู minimal แล้วก็แบบน่าจะดูแลไม่ยากแค่แบบการเปลี่ยนน้ำนู่นนี่นั่นก็คงจะดีแล้ว
อืม ก็อารมณ์แบบว่าไซซ์เล็กย้ายง่าย่
ซึ่ง ใช แล้วก็แบบ
อา
โอ้โฮผมว่าในปัจจุบันน่ะเยอะมาก
ครับก็คือ อาจจะมีความคิดว่าตู้เล็กเนี่ยอาจจะดูแลง่ายนะครับอาถ้างั้นเดี๋ยวมาดูข้อจำกัดของตู้เล็กกันนิดหนึ่งว่าข้อจำกัดหลักๆอะในการตั้งตู้เล็กเนี่ย มันคืออะไรบ้าง
โอ้โฮเยอะมากเลยครับ อ่าเริ่มต้นด้วยจำนวนน้ำก่อน
อืม
จำนวนลิตรที่น้อยอะครับ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของ อุณหภูมิที่แกว่งไว ครับอันดับต่อมาคือถ้าของเสียขึ้น มันจะขึ้นไว
อืม
แล้วมันอาจจะคงสภาพ อยู่นานกว่าตู้ใหญ่
อืมครับ
ถามว่าอะไรที่เราจะวัดได้ก็คือถ้าสมมุติง่ายๆเลยครับว่า โตแอมโมเนียขึ้น
ครับ
มันจะ ขึ้นไวในจำนวนลิตรที่น้อย
อืม
เพราะมันไม่ได้เจือจาง เหมือนเราเทน้ำใส่สีอะครับ ถ้าเรา น้ำ1ลิตร ใส่สีหยดหนึ่ง มันก็จะมีสีถูกไหม
อา
สีจางไม่จางก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีน้ำ10ลิตรใส่หยดหนึ่ง
ครับ
มันก็จะ จางน้อย
อืม
นี่แหละ คือหลักๆประมาณนี้ครับ
โอเค อ่าแล้วถ้าพูดถึงเรื่องปริมาณน้ำใช่ไหมครับมันคือมันน้ำน้อยแหละแล้วทีนี้
ครับ อืม
แล้วอุณหภูมิล่ะครับมันเปลี่ยนเร็วไหมครับ
เปลี่ยนไว
อาครับ
เหมือนเราถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะเหมือนเราถือแก้วน้ำ แก้วน้ำเนี้ยเย็นเจี๊ยบเลยมาวางอุณหภูมิปกติเนาะ
อืม ครับ
กับ แก้วน้ำที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ใส่น้ำเท่ากัน
อือฮึ
น้ำเย็นเท่ากัน น้ำในแก้วเล็ก มันจะ อุ่นไวกว่า
อืม
น้ำในแก้วใหญ่ ก็จะอุ่นช้ากว่า
อุ่นช้ากว่า อ๋อหมายความว่า ขนาดตู้นี้มีผลมากกับเรื่องอุณหภูมิ
มีใช่ ถูกต้องครับ
นะครับ ก็คือมันจะมีความที่เรียกว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงได้ไวกว่า
ถูกต้อง
หมายความว่าก็จะดูแลยากนิดหนึ่งแหละ
ดูแลยากดูแลยากดูแลค่อนข้างยาก
อา โอเค ก็อันนี้จะเป็น เรื่องที่ผมอยากเกริ่นเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในส่วนนี้นะครับว่า ถ้าเราจะตั้งตู้เล็กเนี่ย คำถามก็คือ
อือฮึ
จะทำยังไงให้เลี้ยงได้รอด มีวิธีการยังไงบ้าง หรือว่าเราต้องดูแลยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคุณ Easy ค่อยๆเล่าให้ผมฟังหน่อย
สำหรับผมเองอะเรามีตู้เล็กนะเรามีตู้ขนาด น่าจะ 18 นิ้วหรือ12 นิ้วนี่แหละ
อืม
ซึ่งเป็นตู้เลี้ยงปะการังที่อยู่ในโซนห้องปะการัง
ครับ
นะครับ
ครับ
ถามว่าเราเลี้ยงรอดไหมเราเลี้ยงแค่ปะการังอย่างเดียวเลยเราเลี้ยงรอดใช่
ครับ
แล้วเราก็มีกุ้งเล็กน้อยๆมีแค่นั้นเราไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ ความยากของเขา ต้องพูดก่อนว่า
อืม
สำหรับมือใหม่ด้วยนะ
ครับ
ผมจะพูดว่ามันยากมาก
อือฮึ
ๆมันยากหนึ่งก็คือมือใหม่จะไม่รอ นะครับมือใหม่จะไม่รอแน่นอน
ครับ
แต่อยากลงเลยมันเลี้ยงได้ใช่ไหมลงของลงของลงของซึ่งตู้เล็กจะทำได้ยากมาก
หมายถึงว่าการเซตหรือว่ารันน้ำ
ใช่
อาจจะต้องใช้เวลานาน
คือเซตน้ำไม่ว่าจะเป็นเซตน้ำไม่ว่าจะต้องรอระบบให้มันเข้าถึง หรืออะไรก็ไม่รู้แหละที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
มันยาก
อืม
เพราะว่าหนึ่งก็คือเราใจร้อน
อืมครับ
อันดับ2ก็คือ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกอุณหภูมิเปลี่ยนไว
ครับ
ค่าความเค็มก็เปลี่ยนไวเพราะมันมักจะระเหยอยู่แล้วนะ คราวเนี้ย เราทำยังไงให้มันเลี้ยงรอด ถูกไหม ถ้าเรามาตอบโจทย์นี้
ใช่เพราะว่า ถ้าบอกว่าน้ำระเหยไวความเค็มเปลี่ยนไว
ใช่
อุณหภูมิเปลี่ยนไว
อุณหภูมิเปลี่ยนไว
ครับทีนี้ เราจะต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยไหมครับ
เอาเริ่มจากอันดับแรกเลย เราเติมน้ำก่อน
เติมน้ำหมายถึงว่าผสมน้ำเข้าไป
ใช่เติมน้ำจืด ไม่ครับเติมน้ำจืดเพราะว่าต่อวันเนี่ยมันจะระเหยซึ่งนี่เป็นคำถามที่มือใหม่ทุกคนถามกับผู้เลี้ยงมาตลอด
อ๋อ ครับ
ก็คือถ้าน้ำระเหยไป
อืม
เราจะใช้น้ำอะไรเติม อย่าทำน้ำใหม่นะครับทุกคน
คือ
อย่าทำน้ำใหม่
เริ่มต้นเนี่ยเราทำน้ำอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันระเหยเนี่ย
ใช่
เราไม่ทำน้ำใหม่แล้ว
ใช่เราใช้น้ำจืดเติมลงไป คือน้ำเปล่าเติมลงไปเราเติมน้ำเปล่า
ครับ
เราไม่ได้ตีน้ำเค็มแล้วใส่ลงไปในตู้
เติมน้ำจืดดีกว่า
เติมน้ำจืดเพราะว่าความเค็มจะอยู่ ความเค็มมันจะเพิ่มขึ้นเพราะน้ำมันระเหยออกไป
ครับ
แสดงว่าเราจะต้องเติมน้ำจืดลงไปเพื่อให้ความเค็มมันเท่าเดิม
อืม
อันนี้สำคัญมาก
ครับ
อันดับต่อมา เราจะ เปลี่ยนน้ำ ต้องทำยังไง
อืม
ทำความเค็ม ให้เท่ากัน กับน้ำที่ตู้
อ๋อ
แล้วเปลี่ยนน้ำ ไม่ได้เปลี่ยนเยอะ ผมเปลี่ยนน้ำปกติก็คือตู้เล็กเนี่ยเราเปลี่ยนบ่อยเราเปลี่ยนที่ประมาณสัก 10-20% ซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะ
ครับ
สมมุติตู้ผมเท่าไรเนี่ย10 20ลิตรมั้ง
อืม
เออ เปลี่ยนน้ำทีก็2ลิตรอะ ก็คือแค่เหยือก2อันอะ
อืม ก็ประมาณ10%
ใช่
10-20ไม่เกินนี้
ใช่
ครับ
แล้ว1ก็คือพยายามรอก่อน
ครับ
ที่จะลงของรอว่าเช็กค่าน้ำอะไรให้มันผ่านแล้วแล้วค่อยเริ่มลง แล้วไม่ใช่อยู่ดีลงมาตู้ม20ชิ้น ไม่ใช่นะ
อืม
ค่อยๆครับ
โอเค ก็คืออาจจะค่อยๆลงไปทีละอย่างละชิ้นนะครับ
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาแยกย่อยอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าถ้าจะเริ่มลงลงอะไรบ้างเนาะโอเค
อืม
แล้วถ้าพูดถึงระบบโดยรวมคร่าวๆของตู้เล็กนะครับก็อาจจะมีทั้งเรื่องกรอง
ครับ อืม
นะครับหรือว่าจะเป็น skimmer
ครับ
น้ำที่ใช้ RODI พวกเนี้ยครับเรื่องไฟ
ครับ
นะครับตรงเนี้ย คุณ Easy แนะนำอะไรบ้างอะจะเป็นเรื่องกรองเดี๋ยวเริ่มที่เรื่องกรองก่อน
อา กองอะผมแนะนำเป็นกองถัง
ครับ
เป็นกองที่มีถังระโยงระยางออกมานะเป็นกองแบบนั้นถ้าเป็นกองแขวนน่ะก็ต้องเลือกกองที่ใหญ่
ครับ อืม
ให้จำนวนน้ำในนั้นเยอะแล้วก็โฟลว์น้ำดีซึ่งกองถังก็ในรูปแบบเดียวกัน
ครับ
ก็ มีถังใหญ่โฟลว์น้ำที่ดี อย่าไปใช้กรองแบบกรองน้อยๆอะ คืออย่าไปใช้กรองน้อย นะครับกรองเล็กๆเนี่ยมีปัญหา
ครับ
คือเรื่องการจัดการของความสะอาดก็ไม่ดีแล้ว อันดับต่อมาก็จะมีเรื่อง แบคทีเรีย
ครับ
ก็ใช้ตัวที่ถูกต้องแล้วกันแล้วก็ ที่วัดความเค็ม แนะนำใช้กล้องนะครับยุคนี้ควรใช้กล้องได้แล้ว
ก็จะเป็นกล้องวัดความเค็ม
ใช่เป็นกล้องวัดความเค็ม นะครับแล้วก็ถามว่าตู้เล็กจะต้องใส่ทำคลื่นไหมผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไรนะ เราก็เอาตัวกรองเนี่ยแหละให้มันโฟลว์น้ำแรงที่สุดที่เป็นไปได้ที่ใส่ได้มันก็จะโฟลว์น้ำดีของมันอยู่แล้ว อันดับต่อมาก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่ต้องคุม นะครับ
ครับ
อันนี้สำคัญ
อืม
เราเลี้ยงในห้องรูปแบบไหนเลี้ยงในห้องแอร์ไหมเปิดตลอดหรือเปล่าหรือปิดช่วงเวลาไหนอุณหภูมิแกว่งไหม ต้องเลือกดูว่าเราจะใช้ chiller ใช้พัดลม ใช้ ฮีตเตอร์ อยู่ที่ สภาพของห้องหรืออื่นๆที่เราใช้ นะครับ ต่อมาก็ เรื่องความวินัย
อืม
วินัยของการเปลี่ยนน้ำการดู อ๋อสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับมือใหม่ทุกคนเลยนะ อะไรที่ไม่เหมือนเดิมเท่ากับมันผิดปกติ
อืมหมายถึงว่าค่าน้ำต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำปลา หรืออะไรก็ได้ที่มันรู้สึกผิดปกติอะสมมุติแค่ตาไคร่เนี่ยอยู่ดีๆมันขึ้น จากเมื่อก่อนขึ้น7วันขึ้นเต็มอันนี้กลายเป็น3วันขึ้นเต็มผิดปกติ
อืม
สิ่งแรกที่ควรทำคือ เปลี่ยนน้ำครับ เพราะเราระบบเอาไม่อยู่อยู่แล้ว
ก็อย่างที่คุณ Easy แนะนำไว้ก็คือการเปลี่ยนน้ำสัก10%
ใช่ ใช่10-20%
เปลี่ยนถ่าย10%ก็คืออาจจะเป็นการเติมน้ำจืดเข้าไป
ครับ อือฮึก็คือเปลี่ยนน้ำเลย
อ๋อเปลี่ยนน้ำเลยก็คือผสมน้ำใหม่
เปลี่ยนน้ำเลยใช่ครับ
อืมโอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบคร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องกรองเนาะ
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องไฟกันบ้าง
ครับ
นะครับไฟที่ควรใช้ตรงนี้ผมอยากให้แนะนำสำหรับ ตู้ที่อยากจะเลี้ยงเฉพาะปลานะครับเป็นตัวแรกเนาะแล้วก็ตู้ที่อยากเลี้ยงปลาแล้วก็ปะการังด้วยเลย
ครับ อืมๆๆ
เราควรใช้ไฟยังไงบ้าง
ตู้เล็กเลี้ยงปลาไอ้เลี้ยงปลาล้วนเนี่ย
อืม
ก็ random เลยครับแล้วแต่เรา
ก็คืออาจจะไม่ต้อง fix เรื่องไฟมาก
ใช่ไม่ได้ fix เลย
ขอให้มีแสงสว่าง
ถูกต้อง
นะครับอืม
แต่ว่าถ้าเลี้ยงก้นตู้เมื่อไรเนี่ยก็จะเลี้ยงปะการังเมื่อไรเนี่ยเราก็ต้อง คิดและเลือกสิ่งที่มันถูกต้อง ก็คือไฟที่สามารถเลี้ยงได้จริงหรือว่ารีวิวจากลูกค้าได้จริง รีวิวจากคนอื่นว่าไฟเนี้ยเลี้ยงได้ดีในตู้ขนาดนี้นะแค่เราเลือกให้มันเหมาะสมกับชนิดที่เราจะเลี้ยง อันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าหลายๆคนที่ทักเข้ามาไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอะไร แล้วไม่รู้จะใช้ไฟอะไร
อืมครับ
อืม ฉะนั้นแล้วก็ดูก่อนครับว่าจะเลี้ยงอะไร จะเลือกไฟได้ถูก อืม
ก็หมายความว่าอาจจะต้องเลือกสายพันธุ์ปะการังนิดหนึ่งแหละว่าเราอยากเริ่มเลี้ยงตรงไหนเริ่มเลี้ยงตัวไหนอาจจะเป็น
ใช่ครับ
Torch Hammer แต่
อือฮึ
Torch กับตู้เล็กนี่ไหวไหม
อืม ก็เลี้ยงได้นะแต่ว่าก็ต้องดูแลเยอะ
อืมเพราะว่าจะมีความยากนิดหนึ่งแหละ
ใช่แล้วแบบถ้าไม่งั้นก็เป็นสายของอ่อนมันก็จะ
อืม
เบาลงมาหน่อย
อืมโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งแล้วกัน่
ใช
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปต่อที่ระบบ Skimmer กันบ้างมาดูเรื่องกรองล่างกันบ้าง
ครับ
นะครับ Skimmer ที่ควรเลือกครับเราควรเลือกตัวไหนดี
ถ้าตู้เล็กอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแขวน
อืม
ผมแนะนำเป็นพวกตัวแขวนนะไม่ว่าจะเป็นแบบ Q QQ1
อืม
QQ3
ครับ
เนี่ยก็จะเหมาะสมเพราะว่าถ้าเรามันจะมีพวก QQ เนี่ยมันจะเป็นที่มันอยู่ในตู้เลย ถ้ามันอยู่ในตู้เลยเนี่ยโอ้โฮเกะกะ
ครับ
สำหรับส่วนตัวผมนะไม่รู้คนอื่นเป็นไงผมรู้สึกว่ามันเกะกะไม่ชอบอะไรมันอยู่ในตู้
อืม ครับ
แต่ว่าตัว Q1 Q1 QQ3 พวกเนี้ยเป็นตัวที่ External ก็คือเป็นตัวอยู่ข้างนอก
อืม
ก็คือแขวนข้างตู้แล้วก็ทำดูดเข้าไปปั่นออกมาก็จะดีกว่า
ครับ ครับ
ครับ
โอเค ต่อไปก็เป็นตัว เครื่องทดสอบค่าน้ำ
อืม
ตรงนี้เนาะเพราะว่าตู้เล็กเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีความสวิงของค่าน้ำแน่นอนแหละ
ใช่ๆ
ไม่ว่าจะเรื่องของน้ำระเหยไว
อะฮะ
หรือว่าจะเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ค่าต่างๆที่อาจจะเปลี่ยนค่อนข้างไวเพราะมันคุมค่อนข้างยาก
อืม อือฮึ ครับ
ต้องบอกอย่างงี้เลย ไอ้ตัวเครื่องทดสอบค่าน้ำเนี่ยเราใช้ตัวไหนดี
ก็ ถ้าเลี้ยงปะการังเราก็มี5ตัวให้ครบนะครับ
อืมครับ
NO3 KHCA Mg PO4
อืม
ครับ ถ้า เป็นปลาล้วนผมก็แนะนำแอมโมเนียNH3
ครับ
NO2
อืม
NO3 3ค่า ใช่
ที่ควรจะ fix ไว้
ควรที่จะมีควรที่จะมี
อะ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดตรงนี้ไว้ให้คาไว้ให้เลยเนาะว่าเราต้อง
ครับ
fix ค่าไหนบ้าง
อืม
นะครับ ก็คือตัวเครื่องทดสอบตัวเนี้ย
ครับ
มันจะมีตัวเฉพาะไหมที่คุณ Easy อยากแนะนำว่าเราใช้ประมาณเนี้ย
หมายถึงยี่ห้อใช่ไหม
ยี่ห้อเฉพาะที่เราใช้อยู่อะ
ครับ
ที่อยากจะแชร์ให้หรือว่าเผื่อใครอยากเอาไปใช้ตาม
อา ก็ผมเองอะผมใช้อยู่2ยี่ห้อตอนนี้
ครับ
ก็คือตัว Vast Ocean กับตัว Salifert ซึ่ง Salifert จะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ
อืม หลายๆคนชอบอยู่แล้วเนาะตัวนี้อืม
ใช่ มันอ่านง่าย
ครับ
แล้วก็อาจจะราคาไม่ได้น่ารักเท่าไร
อืมแต่จบนะ
แต่ว่ามันก็แต่มันโอเคมันจบแล้วก็ตัวอย่าง
อ๋อ
Vast ก็ราคาน่ารักลงมาแต่ว่าคำนวณยากหน่อย ในบางตัว
อืม ก็คือถ้าใครอาจจะเริ่มด้วยงบประมาณที่
อืม
ไม่สูงมากก็ลองไปดู
ครับ วาฬ Ocean ใช่
วาด เนาะแต่ถ้ามีงบประมาณหน่อยก็อยากให้ดันไปที่ Salifert เลย
Salifert ครับ
เผื่ออนาคตมีการตั้งตู้ใหญ่ด้วยเนาะอาจจะมีตู้ใหญ่เพิ่มเติมยังไงตัวนี้มันก็ใช้ได้ครอบคลุมอยู่แล้ว
อืม ใช่อย่างน้อยมันมาตรฐานค่อนข้างมาตรฐานดีแล้วผมก็ใช้มาตลอดนะ
อืม
อา
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปต่อที่หัวข้อที่หลายๆท่านน่าจะอยากรู้นะครับ
ครับ
เรื่องการลงปลาหรือว่าลงปะการังในจุดเริ่มต้นนะครับเผื่อว่าเรารันน้ำมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็อยากที่จะลงแล้วลงปลาทะเลหรือว่าลงปะการังตรงนี้ครับ
อืม ครับ ครับ
ปลาทะเลหรือว่าปะการังที่อยาก แนะนำให้มือใหม่เริ่มต้นเนี่ย ลงสำหรับตู้เล็กนะ คุณ Easy อยากแนะนำตัวไหนบ้างอืม
อืมครับ ก็เป็นปลาการ์ตูนเลย
อาปลาที่เป็นปลาการ์ตูน
คือถ้าสมมุติ สมมุติถ้าอยากเลี้ยงปลาการ์ตูนก็ลงปลาการ์ตูน
ครับ
นะครับถ้าอยากเลี้ยงโกบี้ก็ลงโกบี้ ถ้าอยากเลี้ยงอื่นๆ ก็เลี้ยงเลย เราอย่าไป
ผสมกันได้ไหม
ผสมได้ผสมได้ก็คือสามารถจะเลี้ยงได้แต่ว่าแค่มันเหมาะกับตู้ไหม
อืม
อา สิ่งที่ผมไม่ได้อยากให้ลง ไม่อยากให้คิดนะสำหรับมือใหม่ทุกคนก็คือปลารองน้ำไม่มีจริง อย่าใช้คำนี้ครับเพราะว่าคำเนี้ยเป็นคำเมื่อก่อนมากตั้งแต่ผมยุคเลิกเริ่มเลี้ยงเลย
ปลาเทสน้ำปลารองน้ำอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ปลาเทสน้ำใช่ เพราะเมื่อไหร่ที่ปลาเทสน้ำอะมันเป็นปลาที่มันถึกอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมเราไม่เอาปลาที่เราจะต้องเลี้ยง ไปเลี้ยงเลยเราจะไปเลี้ยงปลาเทสน้ำทำไม และปลาที่เทสน้ำมักจะดุเสมอ ฉะนั้นแล้วสำหรับนิยามผมทุกคนถามปลาเทสน้ำผมบอกผมไม่มีครับ
อืม
เพราะผมลง ปลาที่จะเลี้ยงเลย
ครับ
อา
ก็คืออาจจะคิดมาก่อนแล้วแหละว่าอยากให้ตู้เราเนี่ยมีปลาอะไรบ้าง
ใช่ๆใช่
นะครับก็ลงปลานั้นได้เลย แล้วในการสมมุติถ้าเรารันน้ำเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วอะตู้เล็กมันรันอยู่ประมาณกี่วันนะครับก่อนที่จะลงปลา
ก็ ประมาณ30วัน
อา 30-32
อย่างน้อยก็ 30 32หรือว่าถ้าระบบดีๆหน่อยก็อาจจะไวครับแบบสัก20 15-21วัน อันนี้คือดีขึ้นมันอยู่ที่องค์ประกอบ
รอให้ค่าต่างๆมันคงที่ก่อนแล้วก็ค่อยลงปลานะครับ
ถูกต้อง ครับใช่
โอเค แล้วถ้าเป็นปะการัง อยากแนะนำตัวเริ่มต้นน่ะกับตู้เล็กอะตัวไหนดี
ก็คือของอ่อนเลยครับพวกของอ่อนตระกูลของอ่อนอย่างเช่นเอาถึกเลยนะ
อืม
กระดุม กระดุมไทยกระดุมเวียดนาม
อืม
หรือที่เขาเรียกๆกันก็มีหลากหลายครับ
ครับ
ตระกูล Anterior
ครับ
ขาหมู Kenya พวกงิ้ว ผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าไอ้ให้ทุกคนน่ะลง พวกที่ต้องป้อนเท่าไรนัก เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ต้องป้อนเท่ากับเราต้องดูแลค่าน้ำเพิ่ม
ต้องดูแล NO3 เพิ่มอีก
ใช่
ค่าของเสียอะไรพวกนี้
ใช่
ก็แสดงว่าเป็นปะการังที่สังเคราะห์แสง
เป็นหลัก
เป็นหลักจะดีกว่า
ใช่ จะดีกว่า
อืม
คือสามารถสังเคราะห์แสงได้ แล้วก็สามารถอยู่ได้จริงๆ อืม
ครับ
มากกว่านะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาว่า โอ๊ย มันก็จะยุ่งยากเนาะ ว่าจะต้องดูแลนู่นนี่นั่น ก็อยู่ที่ว่าเราพร้อมถึงระดับไหน
ครับ
อา
ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช
สำหรับ่ ปะการังแล้วก็ตัวปลาที่เราจะลงไป
อืม
โอเคเดี๋ยวหัวข้อนี้เดี๋ยวผมขอมา ดูภาพรวมนิดหนึ่ง <chuckles> สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงรอดเนี่ยต้องทำยังไงให้รอดเนาะคำแนะนำในการดูแลนะครับหรือว่าคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยสำหรับมือใหม่ถ้าต้องการตั้งตู้ขนาดเล็กตรงเนี้ยครับ
ครับ อืม ๆ อืม อืม
คุณ Easy อยากแนะนำอะไร
ผมแนะนำ นะครับว่า 1 ก็คือเราเปลี่ยนน้ำ
ครับ
บ่อย ให้บ่อยที่สุด เปลี่ยน 10-20% นะครับ
ครับ
ตีน้ำใหม่ เปลี่ยนเท่านั้น
อืม
น้ำระเหย เติมน้ำจืดเท่านั้น วัดค่าความเค็มให้ถูกต้อง นะครับ ถ้าผิดปกติ เท่ากับมันผิดปกติ มันไม่เหมือนเดิมแสดงว่าผิดปกติ อา
ครับ
อันดับต่อมา ควรเลือกอุปกรณ์
อืม
อุปกรณ์ที่ ถูกต้อง
ครับ
ในการเลี้ยง นะครับ
ก็คือหลักๆก็อาจจะต้องวัดค่าน้ำบ่อยๆ
ใช
เติม่น้ำ10-20%นะครับ
อืม เปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำใช้คำว่าเปลี่ยนน้ำเนาะสัก10-20%ส่วนเรื่องถ้าน้ำระเหยก็ต้องเติมน้ำจืดเข้าไป
ใช่ ใช่
ก็อาจจะมีการดูแลที่มากกว่าตู้ใหญ่นิดหนึ่งแหละผมว่า
ใช่ ๆเพราะว่าเหนื่อยกว่าเยอะ
เนาะ เหนื่อยกว่านะครับถ้าใครอยากเริ่มต้นกับตู้เล็กเนี่ยก็จริงๆอยากให้แนะนำให้เริ่มตู้ใหญ่ไปเลยดีกว่าประมาณ60ลิตร
ครับ อืมคือตู้ที่
ที่เราเคยคุยกันบ่อยๆ
เขาพร้อมจะดีกว่า
แต่สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากลองตู้เล็ก
ใช่
minimal minimal ก็ลองดูนะครับบางท่านอาจจะมีการดูแลที่เข้มงวด
ที่ดีใช่
ที่ดีก็แนะนำได้เลยนะครับเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปลองปรับได้
อืม เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนที่เข้ามาครับ แล้วก็สามารถเลี้ยงได้
อืม
แต่มีลูกค้าหลายคนที่เข้ามาแล้วเลี้ยงไม่ได้ นะครับสำหรับตู้เล็ก เนาะเขาอาจจะผิดพลาดอะไรเราไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในแม้ในกลุ่มเองในกลุ่มของ คนเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาทะเลเนี่ย จะมี การเอาน้ำไปเลี้ยง อา เอาน้ำไปก็คือเป็นตู้สำเร็จรูปเรียกว่าอย่างงี้แล้วกันก็คือมีน้ำมีอะไรพร้อมให้เลี้ยงได้เลย
ก็คือรันทั้งตู้ไปแล้ว
ใช่แต่ว่า
ครับ
มันที่เขาขายกันน่ะมักจะไม่ได้รันน้ำมาก็คือแนะนำให้ทำเองดีกว่า อืมนะครับยังไงมันเหมือนกัน เนาะรันเองดีกว่า
จริงๆถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนก็คอมเมนต์ปรึกษากันได้นะครับหรือว่าจะทักเข้ามาคุยกันได้เนาะก็อันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันที่เราเคยเลี้ยงตู้ขนาดเล็กนะครับ
อืมใช่ อือฮึ อืม ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับใครที่กำลังสนใจที่จะเริ่มต้นเลี้ยงตู้ขนาดเล็กนะครับ ถ้าทุกคนฟังแล้วนะครับรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับก็ลองเริ่มกันได้นะครับแต่ก็ให้ใจเย็นนิดหนึ่งในการตั้งตู้เล็กนะครับ
ใช่
ตู้ทะเลเนี่ยไม่ต้องรีบครับแต่เราต้องใช้ความใจเย็นมากกว่า นะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณ Easy เนี่ย ฝากสักหนึ่งประโยคแล้วกันให้กับมือใหม่ที่สนใจอยากเริ่มตั้งตู้เล็ก คุณ Easy อยากแนะนำอะไร
โอเคครับสำหรับสิ่งที่ผมจะต้องสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะก็คือ มือใหม่ต้องใจเย็นๆครับ
ก็คือมือใหม่อาจจะต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มานั่งชิลแล้วก็คุยเรื่องปลาทะเลกับ
ครับ
ผมนะครับสีครามแล้วก็กับคุณ Easy นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ ดูแลตู้ดูแลใจตัวเองด้วยนะครับผม
ครับ
มีความสุขกับการดูแลตู้ปลาทะเลของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ
ครับ สวัสดีครับ